หลังจากเจอดราม่าถล่มเลยนะคะ ทั้งเรื่องเงินบริจาคปมบิดเบือนประวัติศาสตร์ค่ะสำหรับรายการช่องส่องผีนะคะ ล่าสุดคุณบ๊วย เชษฐวุฒิค่ะ ออกมาอัดคลิปนะคะชี้แจงผ่านแฟนเพจ
พี่น้องชาวนครราชสีมา
ขอโทษชาวโคราช
ลูกหลานย่าโม
กรณีที่ไม่พอใจรายการค่ะ
ผมขอเรียนแบบนี้ครับ
ในเทปที่มีการดูหมิ่นย่าโม รวมถึงที่มีการพูดถึงอาจารย์เรนนี่นะคะที่อ้างว่าตาย 49 วันแล้วฟื้น พร้อมขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการขอออกจากผังรายการของทางช่อง 8 เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอโทษ พี่น้องชาวนครราชสีมานะครับเรื่องของความรับผิดชอบนะครับที่รายการของเราได้ออกอากาศไป เมื่อประมาณกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเทปของย่าโม แล้วก็มีกระแสดราม่าย้อนหลังมาว่าไปกระทบจิตใจของ พี่น้องชาวนครราชสีมาถ้าเกิดดูเนื้อทั้งหมดของรายการ พวกเราทั้งหมด ทุกคน ทำรายการด้วยความเคารพในเมื่อเกิดความสะเทือนใจกับพี่น้องชาวนครราชสีมาไม่ว่าจะจำนวนเท่าไหร่ก็ตาม ผมในฐานะผู้บริหารขอแสดงความรับผิดชอบโดยการแจ้งความจำนง ไปทางผู้บริหารทางช่อง 8 เพื่อถอนรายการช่องส่องผีออกจากช่อง 8 เพื่อเป็นความรับผิดชอบที่พวกเราได้กระทำกันส่วนเรื่องของกระแสดราม่าเรื่องอาจารย์เรนนี่นะครับ เท่าที่ผมทำรายการกับเรนนี่มารู้จักน้องมาประมาณ เกือบ2 ปีเนี่ยนะครับตอนแรกผมก็ไม่เชื่อครับ แต่พอได้พิสูจน์ต่างๆเป็นประสบการณ์ส่วนตัวผมก็เชื่อหมดใจว่าอาจารย์เรนนี่สามารถสื่อสารกับดวงจิตดวงวิญญาณได้หรือแม้กระทั่งที่เป็นดราม่าว่า เรนนี่ ตาย 49 วันเท่าที่ผมรับทราบข้อมูลมา ตลอดที่รู้จักกับเรนนี่ หรือแม้กระทั่ง ไปดูเทปย้อนหลังอาจารย์เรนนี่ผมยังไม่เคยได้ยินว่าอาจารย์เรนนี่พูดว่าตายมาแล้ว 49 วันการที่อาจารย์เรนนี่บอกว่าคนที่ตายแล้ว 49 วันถึงพูดภาษาผีได้ไม่ได้หมายความว่าตัวอาจารย์เรนนี่ตายมาแล้ว 49 วัน ถึงพูดภาษาผีได้ อาจารย์เรนนี่ พูดถึงว่าตัวเขาเองตายมาแล้ว1 วันถ้าเกิดดูทุกๆสัมภาษณ์ที่ผมไปสัมภาษณ์กับอาจารย์เรนนี่นะครับ เขาตายมา1 วันและไปฟื้นในห้องดับจิตเพราะฉะนั้นแล้วผมได้แสดงความรับผิดชอบแล้วโดยการถอนรายการช่องส่องผีออกจากช่อง 8 เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ